หนุ่มถอยรถจะเข้าจอดแต่เกิดเกียร์ค้างถอยชนคลินิกเสาร้าวและพุ่งชนรถกระบะที่จอดอยู่อีก4คันเสียหาย จังหวัดตราดประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดหลังมีมาตรการผ่อนคลายระยะที่2อำเภอบ่อไร่ร่วมสุรัตน์ฟาร์มและเครือเบทาโกร่วมมูลนิธิสายทานบริจาคสิ่งของเนื้อหมูไส้กรอกและผลไม้ให้800ครัวเรือนในตำบลด่านชุมพล หนุ่มถอยรถจะเข้าจอดแต่เกิดเกียร์ค้างถอยชนคลินิกเสาร้าวและพุ่งชนรถกระบะที่จอดอยู่อีก4คันเสียหายพร้อมรับผิดชอบทั้งหมดและยกมือไหว้ขอโทษคู่กรณีเวลา 13:50 น.วันที่ 20 พฤษภาคม 2563 ศูนย์รับแจ้งเหตุสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนจำนวนหลายคันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือออกเดินทางร่วมตรวจสอบในที่เกิดเหตุที่บริเวณทางเข้าโรงแรมตราดเซ็นเตอร์ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์อีซูซุมิวเซเว่นสีขาวหมายเลขทะเบียนกข7578ตราดรถเสียหายด้านหลังมีรอยยุบเส้นตรงแนวดิ่งกระจกด้านหลังแตกเสียหายสภาพด้านข้างขวายุบเสียหายไฟหน้าแตกอยู่ในสภาพที่ชนกับรถกระบะที่จอดอยู่หน้าสำนักงานพรรคประชาธิปัตย์สาขาตราดที่จอดอยู่ในช่องจอดอีก4คันต่อมาพันตำรวจตรีวุฒิชัยเหล่าบุตรศรีร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้เดินทางมาที่เกิดเหตุและพบกับนายธนภพไหมจุ้ยซึ่งเป็นคนขับรถ Isuzu New 7 ที่อยู่ในที่เกิดเหตุได้เล่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังว่าตอนนั้นกำลังจะถอยรถเข้าที่จอดบริเวณด้านหน้าคลินิกหมอพีรพัฒน์แต่เกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงคือเกียร์ของรถเกิดค้างถอยขึ้นไปด้านหน้าคลินิกหมอแล้วพุ่งออกมาและชนรถกระบะที่จอดอยู่ฝั่งตรงกันข้ามจากนั้นพันตำรวจตรีวุฒิชัยได้เข้าไปตรวจสอบบริเวณด้านหน้าคลินิกหมอพีรพัฒน์พบว่าเสาด้านหน้าคลินิกมีรอยร้าวที่ถูกจากการชนของรถส่วนรถกระบะที่จอดอยู่อีก4คันนั้นถูกชนที่บริเวณด้านท้ายซึ่ง1ใน4ของรถกระบะเป็นรถของพรรคประชาธิปัตย์ที่จอดอยู่หน้าสำนักงานด้วยอย่างไรก็ตามนายธนพลไหมจุ้ย ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าจะขอรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดโดยได้ทำการประสานกับบริษัทประกันภัยให้มาดำเนินการและได้ยกมือไหว้ขอโทษกับรถคู่กรณีทั้งหมดพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษกับคู่กรณีทั้งหมดพร้อมทั้งบอกว่าตนไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นในครั้งนี้ อำเภอบ่อไร่ร่วมสุรัตน์ฟาร์มและเครือเบทาโกร่วมมูลนิธิสายทานบริจาคสิ่งของเนื้อหมูไส้กรอกและผลไม้ให้800ครัวเรือนในตำบลด่านชุมพล เวลา 14:30 น. วันที่ 20 พฤษภาคม 2563 ที่หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนายพานุวัฒน์พุทธเกษรนายอำเภอบ่อไร่นางสาวบุษราภูลเกษมประธานสุรัตน์ฟาร์มร่วมมูลนิธิสายทานและเครือเบทาโกนำโดยนายวิเชียรทรัพย์เจริญ นำโดยนายวิเชียรหิรัญรัศมีโรจน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ภาคตะวันออกนางสาววรรณพรศรีจำนงผู้จัดการทั่วไปสำนักงานระยองและนายวัชระสั่งต้องผู้จัดการสาขาตราบริษัทเบทาโกเกษตรอุตสาหกรรมจำกัดและนายเสกสรรวิรัญชนีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเขตอำเภอบ่อไร่ร่วมมอบสิ่งของประกอบด้วยไส้กรอกจากเครือเบทาโกไข่ไก่30ฟองเนื้อหมู1กิโลกรัมและผลไม้ในโครงการด่านชุมพลปั่นน้ำใจสู้ภัยโควิด -19 เพื่อให้800ครัวเรือนของตำบลด่านชุมพลที่ประสบกับปัญหาไวรัสโควิด -19 นายพานุวัฒน์กล่าวว่าอำเภอบ่อไร่และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนได้ให้การดูแลประชาชนชาวอำเภอบ่อไร่เป็นอย่างดีทั้งการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ไม่ให้เข้ามาแพร่ระบาดในอำเภอบ่อไร่โดยการตั้งจุดตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้ามาอย่างจังหวัดตราดผ่านทางอำเภอบ่อไร่อย่างเข้มงวดซึ่งหากผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงจะต้องถูกกักตัว 14 วันซึ่งวันนี้ทางอำเภอบ่อไร่ก็ยังดูแลอยู่อย่างต่อเนื่องนายอำเภอบ่อไร่ยังกล่าวอีกว่าสำหรับการช่วยเหลือประชาชนนั้นทางอำเภอและองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดและภาคเอกชนได้มอบสิ่งของเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบมาก่อนหน้านี้แล้วหลายองค์กรนอกจากนี้ทางหน่วยงานต่างๆในอำเภอบ่อไร่ยังได้ตั้งตู้ปั่นความสุขจำนวน8ตู้ให้พี่น้องชาวบ่อไร่นำไปบริโภคอีกด้วยด้านนายวิเชียรกล่าวว่าที่ผ่านมามูลนิธิสายทานและเครือเบตาโกได้ทำโครงการเพื่อสังคมมานานแล้วโดยเฉพาะโครงการช่วยเหลือโรงพยาบาลกว่า10ล้านบาทนอกจากนั้นทางเบตาโกได้มองเห็นว่าประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จึงได้ดำเนินการแจกไส้กรอกจำนวน 100,000 กิโลกรัมให้กับชุมชนทั่วประเทศซึ่งจะได้คนละ1กิโลกรัมหรือรวม 100,000 คนโดยที่ด่านชุมพลเป็นแห่งที่2ที่ทางเบทาโกมามอบรู้จักกับทางสุรัตน์ฟาร์มจึงนำไส้กรอกมามอบให้จากนี้ไปจะไปมอบให้กับชุมชนอีกกว่า100ชุมชนทั่วประเทศซึ่งนับจากนี้มูลนิธิสายทานจะดำเนินโครงการต่อไปนายวิเชียรกล่าวด้วยว่าที่ผ่านมา เครือเบทาโกได้ร่วมตอบสนองนโยบายของรัฐบาลโดยการลดราคาสินค้าเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพของประชาชนซึ่งเป็นการช่วยรัฐบาลด้วยเรื่องนี้ซึ่งขณะเดียวกันทางเบทาโกก็ไม่ปลดพนักงานลงแต่ได้ช่วยเหลือพนักงานมาโดยตลอดแม้ว่าในช่วงนี้ทุกคนจะต้องทำงานหนักก็ตามสำหรับประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่ต้องดูและทำงานหนักทางเบทาโกขอให้กำลังใจและร่วมกันฝ่าฟันให้ประเทศก้าวพ้นสถานการณ์นี้ไปได้โดยเร็ว ขณะที่นางสาวบุษรากล่าวว่าการเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครั้งนี้เพราะต้องการช่วยเหลือและปลดทุกข์ให้พี่น้องประชาชนชาวด่านชุมพลที่วันนี้แม้ตนเองจะไม่ได้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านชุมพลแล้วก็อยากเห็นพี่น้องชาวด่านชุมพลมีความสุขและขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตนเองให้ดี
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดรับมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จากบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดก่อนส่งมอบให้กับประชาชนในทุกพื้นที่ว่าที่รัฐมนตรีพิเชียร ลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดรับมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวน 1,000 ชุดจากนายสามารถขำวง รองผู้จัดการบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดสาขาตราดโดยมีหน่วยงานภาครัฐเจ้าหน้าที่บริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดเข้าร่วมที่ศาลาร้อยปีตราดลำลึกสำหรับการส่งมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวน 1,000 ชุดให้กับจังหวัดตราดจากบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดในครั้งนี้เนื่องจากบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมีนโยบายในการจัดสรรและแจกจ่ายถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศจำนวน 200,000 ชุดที่ภายในประกอบด้วยข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องน้ำมันพืชและน้ำปลาโดยมอบผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการส่งความช่วยเหลือไปยังประชาชนซึ่งหลังได้รับมอบถุงยังชีพ 1,000 ชุดทางจังหวัดได้ดำเนินการจัดสรรให้กับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ผ่านทุกอำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองตราด 410 ชุดอำเภอเขาสมิง 190 ชุดอำเภอคลองใหญ่ 110 ชุดอำเภอบ่อไร่150 ชุดอำเภอแหลมงอบ80 ชุดอำเภอเกาะช้าง40 ชุดและอำเภอเกาะกูด20 ชุดซึ่งจะมีการนำไปส่งมอบให้กับประชาชนในแต่ละพื้นที่ต่อไป จังหวัดตราดประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดหลังมีมาตรการผ่อนคลายระยะที่2ว่าที่รัฐมนตรีพิเชียร ลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดครั้งที่ 3/2563 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในพื้นที่จังหวัดตราดเข้าร่วมประชุมมีการจัดการประชุมมีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลตามมาตรการป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ห้องประชุมตราดสีทองสารกลางใหม่ ที่ห้องประชุมพลอยแดงสารกลางจังหวัดตราดทั้งนี้การประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดตราดครั้งที่ 3/2563 จัดขึ้นหลังมีข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 7 ในเรื่องของคำสั่งผ่อนคลายระยะที่ 2 โดย 2 เดือนที่ผ่านมาจังหวัดตราดได้มีการงดจัดประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดโดย 2 เดือนที่ผ่านมาจังหวัดตราดได้มีการงดจัดประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดตราดตามมาตรการป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการจัดประชุมในครั้งนี้นอกจากมีการจัดประชุมเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลของผู้เข้าร่วมประชุมตามมาตรการ Social Distancing นอกจากนี้ยังมีการกำหนดจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมโดยในส่วนของนายอำเภอทุกพื้นที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีการมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติให้กับข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2562 จำนวน 3 รายและเกียรติบัตรข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2562 จำนวน 9 ราย อย่างไรก็ตามยังมีการแจ้งให้ทราบถึงการเตรียมจัดงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในวันพุธที่ 3 มิถุนายน 2563 รวมทั้งการชี้แจงข้อราชการต่างๆของหน่วยงานราชการต่างๆอีกด้วย